สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันพรชนกอุตสาหกิจทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม วันนี้ดิฉันพาทุกท่านมาอยู่กันที่บ้านนอกไร่ ตำบลขุนทะเล อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ และพาทุกท่านมาพบกับหนึ่งในตำนานผู้ใหญ่หมูผู้ช่วยหมาหมอน้ำหมักคุณลุงสมบูรณ์จันจรุงค่ะ ค่ะ และวันนี้นะคะคุณลุงก็มีความยินดีที่จะเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการทำน้ำหมักชีวภาพผ่านรักบ้านเกิด ดอท คอม ของเรา ทางทีมงานของเราเนี่ยทราบมาว่าคุณลุงเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในด้านการทำน้ำหมักชีวภาพใช่ไหมคะ
ครับผม
น้ำหมักชีวภาพของคุณลุงวันนี้ที่คุณลุงจะแนะนำกับเราเนี่ยเป็นสูตรไหนดีคะคุณลุง
วันนี้ทำน้ำหมักสูตรสามสุก
เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะคุณลุง
ครับผมเอาผงของที่ผมเตรียมมาให้แล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่า มีอะไรบ้างคะคุณลุง
มะละกอสุก
อ่า นี่ค่ะมะละกอสุก
สัปปะรดสุก
อ่า นี่คือสัปปะรดสุกนะคะ เดี๋ยวนะคะ อ่า นี่คือสัปปะรดสุกค่ะ
ฟักทองสุก
อ่า อันนี้เป็นฟักทองสุกค่ะท่านผู้ชม อ่า ก็นำผลไม้สุกทั้งสามชนิดนะคะ มาหั่นเป็น อ่า ชิ้นเพื่อที่จะทำการหมักค่ะ
น้ำที่เห็นแดงๆคือกากน้ำตาลก็เป็นของหวาน
อ่า เอ่อ เมื่อ เมื่อหั่นผลไม้รวมกันแล้วใช่ไหมคะคุณลุงก็ใส่กากน้ำตาลลงไป อ่า ซึ่งนี่คือกากน้ำตาลนะคะ อืม ค่ะ อ่า เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้ว เราหมักทิ้งไว้กี่วันคะคุณลุงถึงจะสามารถนำไปใช้ได้
เมื่อผสมกันเสร็จแล้วทั้งสามทุกและกากน้ำตาลมักไว้หนึ่งเดือนสามเดือนเพราะจุลินทรีย์ชีวภาพนี้ต้องมักให้เกินสามเดือนเกิดจุลินทรีย์ชีวภาพไปเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชพืชได้เลี้ยงคน ดินดีน้ำดีคนต้องดีเพราะทำชีวภาพให้ไปดินรวนชุยได้ผลประโยชน์กับชุมชนครับผม
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะก็คือ อ่า การทำน้ำหมักชีวภาพ ซึ่งสูตรสามสุกเนี่ยเราต้องหมักกันทิ้งไว้ประมาณสามเดือนค่ะท่านผู้ชมถึงจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์กันได้ สำหรับท่านผู้ชมนะคะก็สามารถติดตามความรู้เคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการเกษตรกันได้ผ่านช่องทางรักบ้านเกิด ดอท คอม ของเรานะคะ วันนี้ก็ต้องสวัสดีค่ะ